สวัสดีครับ ผมโปรแบงค์นะครับ สวัสดีจากสนามกอล์ฟจิมคณาเชียงใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจับพัตเตอร์นะครับ การจับพัตเตอร์ในโลกนี้มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะขออนุญาตเอามาแนะนำเพียงแค่ สาม แบบนะครับ แบบแรกนะครับ เรียกว่า reverse overlap นะครับ การจับ reverse overlap นะครับ ก็คือการจับเอามือซ้ายไปด้านบนนะครับ มือขวาไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ให้นิ้วโป้งอยู่บนขอบ สันพัตเตอร์แบบนี้นะครับ ที่เป็นที่เป็นที่เรียบๆแบบนี้นะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ แล้วเลื่อนมือขวาเนี่ยมาชนกับมือซ้ายนะครับ โดยที่ให้ชนนิ้วนิ้วกลางนะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้ประกบออกข้างนอกแบบนี้นะครับ มันจะมีความรู้สึกว่าจับแบบสบายๆแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือ reverse overlap นะครับ แบบแรก นะครับ แบบที่สองเรียกว่า cross hand นะครับ cross hand ก็คือการจับสลับด้านกันนะครับ จากมือซ้ายไปข้างบน เอามือซ้ายไปข้างล่างแบบนี้นะครับ มือซ้ายข้างล่างแบบนี้แล้วก็เอามาชนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้ไหล่ซ้ายมันอยู่ต่ำลงมาจากเดิมนิดนึงนะครับตำแหน่งพัตนะครับ เพราะฉะนั้น เราสลับมือแล้วเราก็ต้องเอาไหล่สลับลงมาด้วยนะครับ แล้วก็พัตแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า cross hand นะครับ แบบที่สามเรียกว่า the claw นะครับ the claw ก็คือการจับ มือซ้ายเหมือนกันนะครับ เอาไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ ให้ห้อยไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเอามือขวาทำแบนๆแบบนี้ แล้วก็อ้านิ้วโป้งออกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาเสียบ ไว้ข้างๆของพัตเตอร์แบบนี้ ประคองแค่นั้นเองครับ เป็นการประคองอย่างนี้นะครับนะฮะเวลาเราพัตเนี่ยเราก็ให้ไหล่เนี่ยห้อยไปธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่มือขวาเป็นการประคองเพื่อออกแรงดัน นะครับ แบบนี้นะครับ จะไม่เบี้ยวเลยนะครับ เวลาเราไปลองซ้อมขอให้ซ้อมให้มากๆนะครับ ให้ซ้อมจนเข้าใจว่าในแต่ละแบบที่เราจับมาเนี่ยมันดียังไงนะครับ มันดีทั้งสามแบบ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะจับทั้งสามแบบได้ แสดงว่าเราเข้าใจในการพัตจริงๆนะครับ และเราก็สามารถที่จะเลือกแบบใดแบบหนึ่งที่เราชอบก็ได้นะครับ หรือวันหนึ่งถ้าเราอยากจะเปลี่ยนพัต ว่าไปจับแบบนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้อย่างถนัดเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ